สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะครับตอนอยู่ในเกมอะไรสักอย่างนะฮะ เป็นเกมของมินิเกม แอล แอล นะฮะ ผมว่าก็สนุกดีนะ เอาจริงๆอ่ะ นี่มีความสำเร็จด้วยนะ อันนี้ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นะ มีสะสมแต้มอะไรพวกนี้ ช่วย Poro มันเป็นเกมเหมือนเกมวิ่งอ่ะ แค่ แค่บนขึ้นบนขึ้นบนนะฮะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็กดเอ่อ enter ในการช่วย Poro นะ ไอ้พวกนี้แหละ แต่อย่าแต่อย่าเก็บไอ้ตัวที่มันเป็นเป็นพิษนะฮะ ไม่งั้นเราจะตายได้ แล้วก็ต้องต้องคอยต้องคอยดันให้ดันมันตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ดันมันหัวใจเราก็จะลด ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ บาย Poro พี่ไปแล้วหนึ่งนะ ดันต้องดันตลอดครับ ไม่ไปได้ตัวเดียวเอง เกมนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ต้องให้ไหวฮะ คอยเก็บ Poro จะได้เคลียร์ อะไรนะ เก็บสิครับ โอ้โห โหมีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ด้วยเหรอ เออดีเว้ย เก็บเลยครับ ดันไป ไม่รู้เก็บไปก่อน แม่งเอ้ยเหลือดวงเดียวเอง มาอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง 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 ไม่มีทาง โอเค ผมไม่รู้ว่าเล่นเล่นเล่นเราได้อะไรนะ <laughs> แต่ก็เพลินดี เป็นมินิเกมนะ โอ้พระเจ้า ขอเก็บแป๊บ มาแล้วฮะ โอ้โห มีบอสด้วยครับ
Special delivery!
มาสนุกกันดีกว่าลูก เรียกอะไรมา เฮ้ย มีปืนด้วยอีก โอ้ย แล้วกูไปโดนรับ damage ทำไมวะเนี่ย อ้าว เหี้ยไป โอ้โกงอ่ะ เล่นอย่างนี้ เอ้ย ไม่ แอะโดนแดก <laughs> เกมก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ อ่า สำหรับสำหรับใครที่อยากเล่นนะ ก็สามารถไปเล่นกันได้นะฮะ ตามลิงก์นี้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะโพสไว้ในใต้ลิงก์แล้วกัน ไม่ก็ตามที่เอ่อ Facebook ของ แอล แอล นะฮะ สนุกดี ความสำเร็จเหลือเท่าไหร่ หยุดไปอยู่แล้ว ชน Poro ต่อเนื่อง สามสิบ ตัว โดยไม่ถูกสตัน อ๋อ ความสำเร็จมีต้อง ห้าสิบ เลยนะ ผมว่า โอเค เนี่ยจะเปิดจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเหรอ อ๋อ มีวันเดียวเหรอ โอเคครับ อืม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอเคผมลืมบอกไปเลยว่า มันมีนี่ด้วยฮะ มี skill ด้วยอ๋อเหรียญไม่ใช่เพื่อการนี้นี่เองฮะมีซื้อรองเท้า boost อ้าวมีเกาะ นี่ด้วยโอ้มีกระทงกระทาด้วยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย ผมต้องเล่นโหมดนั่นก่อนนะฮะถึงจะได้อ๋อมีมีซื้อตัวละครด้วยครับโอ้ยดีว่ะ โอ้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวซะด้วย อ่ามี skin skin นะครับโอ้ถือว่าเจ๋ง ตอนนี้เหมือนว่าเหรียญเราจะไม่พอนะโอเค ผมว่า มา อ้ามีเรื่องด่านด้วยอ้าวโหถือถือว่าด่านเยอะหรือเปล่าเนี่ย ต้องสู้กับบอสด้วยครับ มา มันบอกให้เล่นถึงด่านไหนนะอันนี้ Summoner ไลน์มีเล่นไปแล้วด่านสองนี่ยังไม่จบครับไปเลยเก็บเหรียญก่อน เอาวะอ๋อไม่สู้สู้มาถึงก็สู้กับบอสสู้กับบอสเลยนี่หว่าเออ อย่ายิง เออและกูก็ต้องรับ damage นะฮะ ไม่รับก็ไม่ได้ เก็บก่อนเก็บก่อน มึงโดนหนึ่งหมัด เรียกเคี้ยอะไรมาเนี่ย อะไรอะ ไอ้ระเบิด โอ้อีดอก มึงมันร้ายกาจจริง โอ้ยอย่างนี้ป่าป่าจังเลยมึงป่าจังเลย อี เมื่อกี้ก็จะไปแล้วแล้วต้องมาเล่นต่อนะ <laughs> แม่งเพลินว่ะเอาจริงมันเพลินอยู่นะ อย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงลูก โอ้ยระเบิด โอ้ยระเบิดโอ้ยดูยิงรัวมึงตายแล้ว ต่อยหลังแอนเลย อีดอก ได้กี่ทองวะเนี่ย อืมถือว่าเยอะฮะ ไปกันต่อเลยทุกท่านอย่า อืมด่านสามแล้วจ้า Poro มีตัวใหม่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ อันนี้หมายความว่าไงเนี่ย เขาจับไม่ได้เหรอถ้าจับแล้วมันกระเด็นฮะ โอ้เป็นอย่างนี้ดีเองเหรอ ยี่ อยากแม่งเลย งั้นก็ต้องดันแบบนี้ไปก่อนฮะเออเฮ้ยผมถือว่าดีอย่างเงี้ยนะ ดันไปดันไป อืมแดก ไม่รู้แดกไปก่อนไม่เป็นไร โอ้ นี่นะ เล่นขำๆ เล่นขำๆ ขำๆ นี่นะนี่นะ เฮ้ยหัวใจลืมเก็บ ถ้าเก็บจะได้หัวใจเพิ่มครับ เพชรมรดกทำอะไรได้วะ โอ้เป็นงี้เอง เคลียร์ Poro เก็บไอ้เหี้ยไม่มีความสุขดูหน้าตามันเนี่ย โอ้ยไปเก็บตัวพิษนะฮะ ไม่ Poro อย่าเพิ่งไป ตัวรัก Poro จริงๆ Poro แม่งมีไว้ตรงหน้ามาด้วย เขาเรียกโมฮอคครับตรงนี้ เท่ดี ดันไปดันไป อันนี้ก็ซิกแซกจังเว้ย สงสัยเจอบอลแล้วครับ อ้าวลูลูเหรอเนี่ยแง่ไม่ได้เจอกันนานนะลูก ดูดิ อืมอ๋อสร้างบาเรียเหรอลูกเฮ้ยไม่มีทาง โอ้ยิงพลังใส่กูด้วย เสร็จกูปึ้ง เอ้ยมีใครมาช่วยวะ อ๋อมีนี่มาช่วยไอ ไอลุง Poro อะไรสักอย่างลืมแล้ว ชื่อลืมชื่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนโดนแม่งเสกเป็นสัตว์ โคตรเลวเลย เกลมึงเยอะนักไอ้หำ เฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างคาวนี่คืออะไร ไม่ใช่ข้างคาวเดี๋ยวมันตัวอะไรสักอย่างเหมือนเนี่ย เอ้ยโดนเสก กูดันไปก่อนแล้วกัน <laughs> น่ารักดีว่ะเออ วิ่งสิครับวิ่ง เออ เออ อ่า ดัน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  โดนทุกดอกเลยกู มึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ้า ไอสัตว์ พูดเลยไอสัตว์ ยิงยิงอยู่นั่นแหละอีดอกอืม ตบดอกขึ้นเลย ปลดล็อก double kill เย้ หมื่นกว่าละ เฮ้ยต้อง up skill แล้วมั้ง ไปเมนูหลักเริ่มใหม่เล่นต่อดิเล่นต่อก่อน เดี๋ยวค่อย up skill นะผมว่าเล่นเล่นไปก่อน เอออย่าขึ้นมา มาด่านน้ำแข็งแล้วจะเจอตัวอะไรไหมเนี่ย ทีนี้คงเล่นเพลินๆแหละมา ผมเป็นตัวน้ำแข็งด้วย จับแม่ง แล้วไอ้ลุงบาวนี่มันช่วยช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยเอาโล่มาให้กูเนี่ย ฉันจะช่วยพวกนายเองเพื่อนๆ หัวใจเก็บสิครับ นะได้หนึ่งดวงแล้ว สี่สิบทองเลยหน่อยถือว่าเยอะ อย่าเพิ่ง ไปได้หนึ่ง ไม่ทันเขาไม่ทันเรา โอ้ย ถ้าถ้าโดนพิษนี่เราจะสโลว์มั้งนะน่าจะใช่ ไปไหนแล้วลูก เหลือกี่ดวงแล้วนะ ไปวิ่งไปวิ่งไปลูก เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว เกมนี้คงเล่นเพลินเลยแหละลูกเอ้ย เอ้ย จะหนีไปไหนแล้วพี่คะ เออ มาละ มาละตัวอะไรวะเนี่ยไม่คุ้นเลย
I am Iceborn.
The Ice เอ้ยมาข้างหลังไหมเนี่ย ทำอะไรได้เนี่ยเอ้าแข็งเลยอ๋อต้องกดสติ๊กมาแล้วรัว สัตว์เลยโกงเหรอโกงเหรออีดอก ไอ้เหี้ยพื้นลื่นพื้นลื่นพื้นมันลื่นพื้นมันลื่น เอออ๋อมาช่วยเขาอย่างงี้นี่เอง เฮ้ย อ้า ไม่ โอ้ยยากยาก ไม่ โดนแดกเลย ไอ้เหี้ยพื้นลื่นทีอ่ะคุณได้สะสมทองได้มากพอที่จะปลดล็อกไอเทมถาวรแล้ว ร้านค้าดีครับ อ่า เอาซื้ออะไรดี อันนี้อ่าลดผลการสภาวะอ่าพีวตินั่นก็คือสตาร์และโซโล่ฮะเอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะ แน่นอน รองเท้าเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นเลยเหรอ skin อ๋อต้องจบของในเรื่องอันนี้ก็ที่เหลือก็ซื้อนี่ได้ฮะ โอ้ต้องแสนนึงเลยเหรอ เยอะไปเปล่าวะ มาเรามี skill นี่ละ อ๋อยอ สามารถใส่ได้แค่สองอ๋อสามารถใส่ได้แค่สอง skill ครับ มา นั้นต่อดีที่ รออะไรอ่ะ ร้องอะไรเอ้ย
I am Iceborn.
ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีลุงเบาช่วยอีก เอาเย้งเอ้ยทำไมมันโดนทุกดอกเลยวะกูอุตส่าห์หลบไปเนี่ย เออดีมาก มึงหมุนมาเพื่ออะไร หมุนทำเพื่ออะไร ถ้าหมุนแบบนี้หมายว่าเราจะสามารถจับได้ใช่ไหม อ่ะหมุนดิหมุนหมุนแล้วก็ได้ยิง มึงเสร็จกูดิ มา โอ้ยพอมาตีมันเสร็จแม่งยังเป็นอ้าแข็งแข็ง ไม่ Poro พี่อ้ายดูอีกอะ เฮ้ยแม่งลื่นอะแม่งลื่น บอกเลยแม่งลื่น ไม่อย่าพึ่ง ไอ้แพ้แล้ว ไอ้เหี้ยมันยากจังวะเออโดนแดก ผมว่าไปเล่นเล่นด่านอื่นก่อนไหม ไปเล่นด่านอื่นเพื่อเอานี่ก่อน เก็บของก่อนนะ มันก็ยากอยู่โอเคครับ มีโหมดในเรื่องกับโหมดไม่จำกัด โอเคผมว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ